โรงเรียนบ้านสมะค่ายินดีต้อนรับ ท่านคณะกรรมการการนิเทศ ติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านสมะค่า ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลหนองไม้ไผ่ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา บริหารงานโดยนายอนุชิต ปวงกระโทก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไม้ไผ่ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสมะค่า มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2568 จำนวนทั้งสิ้น 37 คน การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านสมะค่าได้ประชุมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน และมีการทำความสะอาดจัดเตรียมสถานที่ให้สะอาดก่อนทำการเปิดภาคเรียน การเตรียมความพร้อมตามมาตรการ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนบ้านสมะค่าได้จัดทำการเรียนการสอนและสอนซ่อมเสริม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น การดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ 1. การน้อมนำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ 2. จัดสวัสดิการด้านการศึกษา 3. เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime 4. ส่งเสริมการสอนโดยใช้ AI และเทคโนโลยี 5. สอนทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริงเพื่อสร้างรายได้ Learn to Earn 6. ส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning 7. สุขาดี มีสุข 8. การรักษาสิ่งแวดล้อมและมุ่งสู่การใช้พลังงานที่สะอาด โรงเรียนบ้านสมะค่า ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ